สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้เราก็อยู่กับข่าววงการทหารเหมือนเดิม โดยวันนี้เนี่ยผมมียุทโธปกรณ์ตัวหนึ่งมานำเสนอ นั่นก็คือจรวดต่อต้านรถถังแบบ RPG 29 RPG 29 เนี่ยเป็นของรัสเซียออกแบบมาเพื่อต่อต้านรถถัง โดยเจ้า RPG 29 เนี่ยมีน้ำหนัก 12.1 กิโล มีความยาวประมาณ 1 เมตร ขนาดลำกล้องเนี่ย 105 มิลลิเมตร ทำความเร็วในการยิงก็คือ 280 เมตรต่อวินาที ระยะหวังผล 500 เมตร โดยเจ้า RPG 29 เนี่ยมีผลงานมามากมายพอสมควร ก่อนจะพูดถึงผลงานของมันเนาะ ผมก็ขอพูดไว้ก่อน RPG 29 เนี่ยเป็นจรวดต่อต้านรถถัง คือต้องเข้าใจว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยบางประเทศที่มีงบประมาณทางการทหารน้อย เขาก็จะมามุ่งเน้นทางจำพวกอาวุธต่อต้านรถถังแทน เพราะอาวุธพวกนี้เนี่ยมีราคาที่ถูกกว่า เคลื่อนที่ง่ายกว่า สะดวกกว่า ราคาก็ไม่หนัก โดย RPG 29 เนี่ยเคยนะครับจัดการรถถังชั้นนำของโลกมาแล้ว โดยผมจะยกตัวอย่าง 2 คัน ก็จะเป็น 1 รถถังหลักแบบ Challenger 2 ของอังกฤษ รถถัง Challenger 2 เนี่ยถูกยกว่าเป็นรถถังที่ทนอันดับต้นๆของโลกเลย โดยในเดือนสิงหาคม คศ 2006 รถถัง Challenger 2 เนี่ยเจอกลุ่มต่อต้านในอิรักใช้ RPG 29 นะครับยิงใส่ด้านหน้าตอนล่างของรถถังทำให้คนขับรถถัง Challenger 2 เนี่ยได้รับบาดเจ็บ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นรถถังเมอร์คาวา Mark 2 ของอิสราเอล รถถังเมอร์คาวาก็จะเป็นรถถังที่ผลิตในอิสราเอล เป็นรถถังของอิสราเอลเลย มันถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้ในการตั้งรับ และก็ต่อสู้ในเขตเมือง หรือว่าเขตภูเขาสำหรับรถถังเมอร์คาวาก็ถูกยิงที่สงครามเลบานอนจากกลุ่มอิชบุลเลาะห์ด้วย RPG 29 ทำให้ตัวรถของรถถังเมอร์คาวาเนี่ยได้รับความเสียหาย แล้วก็บางคันก็ทำให้คนประจำรถเนี่ยเสียชีวิตด้วย นี่ก็คือเจ้าอาวุธต่อต้านรถถัง RPG 29 แต่ถ้าเกิดว่าข้อมูลของพวกรถถังที่เป็น Challenger หรือว่าเมอร์คาวาเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยมาทำคลิปอธิบายในคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ